เรารักพ่อแม่ เราผูกพันกับคนในครอบครัว เราคิดถึงคนที่จากไป แต่เคยสงสัยไหมว่า ตายแล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม เมื่อใดก็ตามที่คนที่เรารักจากโลกนี้ไป คำถามหนึ่งที่มักจะลอยขึ้นมาในหัวใจของใครหลายคนก็คือ เราจะได้เจอกันอีกไหม จะเป็นไปได้ไหมว่าณที่ใดที่หนึ่งหลังความตาย เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม จะมีโลกอื่นหรือภพภูมิอื่นไหม ที่ดวงวิญญาณของเราจะได้โคจรมาพบเจอกันอีก หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ความหวังของใจที่กลัวการพลัดพราก ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความตายคือสิ่งเดียวที่แน่นอนที่สุด และเมื่อเผชิญหน้ากับมันเรามักจะต้องการคำตอบ ไม่ใช่เพียงเพื่อความรู้ แต่เพื่อเยียวยาหัวใจที่แหลกสลาย พระพุทธเจ้าผู้ทรงตรัสรู้ในสัจธรรมของชีวิตและความตาย ทรงให้คำตอบไว้ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ และคำตอบของพระองค์ไม่ได้มีไว้เพื่อปลอบใจ แต่เพื่อให้เราเข้าใจและพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปหาคำตอบจากคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยอธิบายอย่างเป็นระบบ ลึกซึ้งแต่เข้าใจง่าย เพื่อให้คำถามว่าตายแล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม ไม่ได้กลายเป็นแค่คำถามที่ค้างคาในใจ แต่เป็นประตูสู่การเข้าใจชีวิตทั้งก่อนตายและหลังความตาย 1. ความตายไม่ใช่การสิ้นสุดแต่คือการเปลี่ยนภพ ในสายตาของคนทั่วไปความตายคือจุดสิ้นสุดของชีวิต เป็นการจากไปตลอดกาล แต่ในทางพระพุทธศาสนาความตายไม่ใช่จุดจบ หากแต่เป็นเพียงการเปลี่ยนภพ เป็นการเคลื่อนย้ายของจิตวิญญาณจากร่างนี้ไปสู่ภพใหม่ กฎของกรรมคือผู้กำหนดปลายทางหลังความตาย พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม กรรมเป็นผู้จำแนกสัตว์ให้สูงหรือต่ำ นั่นหมายความว่าหลังจากที่ร่างกายแตกดับ สิ่งที่ดำเนินต่อไปก็คือจิต หรือที่บางคนเรียกว่าดวงวิญญาณ และจิตนี้จะถูกกรรมที่เราทำไว้ในชีวิต กำหนดให้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆ อาจเป็นสวรรค์ เป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ เป็นเปรตหรือเป็นสัตว์นรก สังสารวัฏคือการเวียนว่ายที่ไม่มีจุดเริ่มและจุดจบ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าชีวิตหลังความตาย ไม่ใช่เรื่องของความสิ้นสุด แต่คือการเวียนว่ายในสังสารวัฏหรือวัฏแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย ในสังสารวัฏนี้เราทั้งหลายเคยเป็นญาติกันมาก่อนแทบจะนับไม่ถ้วน แสดงว่าการพบและพลัดพรากเป็นเรื่องปกติในจักรวาลของชีวิต การเกิดใหม่ขึ้นกับเจตนาไม่ใช่ความปรารถนา หลายคนอาจเชื่อว่า หากเราปรารถนาจะได้พบใครอีกในภพหน้าก็จะได้พบ แต่ในทางพุทธศาสนาไม่ใช่ความปรารถนา หากแต่เป็นเจตนากรรม ที่จะเป็นตัวกำหนด เจตนาเป็นกรรมหมายความว่า สิ่งที่เราทำด้วยเจตนา ความคิด คำพูดและการกระทำ จะสะสมเป็นพลังกรรม ที่ผลักดันให้จิตไปสู่ภพใหม่ที่เหมาะสมกับกรรมนั้น เช่นหากเราทำความดีมากมีจิตเมตตา เราอาจไปเกิดในภพภูมิที่สูงเช่น มนุษย์หรือเทพ หากเราทำชั่วมีจิตอาฆาต เราอาจไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำ เช่นเปรต อสุรกายหรือสัตว์นรก ตัวอย่างเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย ลองนึกถึงการจบการศึกษาจากโรงเรียนหนึ่ง นักเรียนแต่ละคนจะไม่ได้ไปที่เดียวกัน บางคนได้ทุนไปเรียนต่อในที่ดี บางคนต้องกลับบ้านเพราะคะแนนไม่ถึง บางคนเดินออกไปตามทางของตัวเอง ความตายก็เช่นเดียวกัน แต่ละคนจะไปเกิดใหม่ไม่เหมือนกันขึ้นกับพฤติกรรมและจิตขณะมีชีวิตอยู่ จุดสำคัญที่เราต้องเข้าใจ ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่คือการเปลี่ยนภพ จิตจะเคลื่อนไปตามแรงกรรมที่ทำไว้ การเกิดใหม่ไม่ใช่เรื่องของบุญคุณหรือความผูกพัน แต่เป็นเรื่องของเหตุและผลของกรรม จึงไม่มีใครกำหนดได้ว่าจะได้พบกันอีกหรือไม่ เว้นแต่มีกรรมร่วมกันจริงๆ เราทุกคนกำลังเดินทางในวัฏสงสารที่ไม่มีใครรู้ปลายทาง ความตายเป็นเพียงประตูหนึ่งที่เปลี่ยนภพ ไม่ใช่จุดจบ หากอยากเจอกันอีกในภพหน้าอย่าหวังเพียงคำอธิษฐาน แต่ต้องร่วมสร้างกรรมดีด้วยกัน 2. ความรักและความผูกพันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในใจ แต่ไม่อาจกำหนดภพหน้าได้ เราแต่ละคนล้วนมีความทรงจำความผูกพัน และความรักต่อคนบางคนในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกหลานญาติพี่น้องคู่ชีวิต หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิท ความรู้สึกเหล่านี้ฝังลึกในใจ จนบางครั้งเราอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามว่า ถ้าตายจากกันไปแล้วเราจะได้พบกันอีกไหม คำถามนี้เต็มไปด้วยความหวัง ความกลัวและความไม่รู้ แต่น่าแปลกคำตอบของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ยืนยันในความสมหวังหรือผิดหวัง แต่กลับชี้ให้เราเข้าใจว่าความรักกับการเวียนว่ายตายเกิดนั้นเป็นคนละเรื่องกัน ความผูกพันเป็นของใจ แต่ภพหน้าเป็นของกรรม ความรักความผูกพัน และความคิดถึง เป็นเรื่องของใจในปัจจุบัน แต่ภพภูมิที่เราจะไปเกิดหลังความตาย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้น หากแต่ขึ้นอยู่กับกรรมที่ได้ทำไว้โดยเจตนา พระพุทธองค์ตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นญาติ มีกรรมเป็นที่พึ่ง หมายความว่าเมื่อเราตายไปแล้ว สิ่งที่จะกำหนดว่าจิตของเราจะไปเกิดในภพใด คือผลรวมของกรรมทั้งหมด ไม่ใช่เพราะเรารักกันมาก ไม่ใช่เพราะเราสวดอ้อนวอนถึงกัน และไม่ใช่เพราะเราสัญญาว่าจะพบกันอีก แม้จิตจะมีความปรารถนา แต่ถ้าแรงกรรมที่นำพามีทิศทางต่างกัน ก็อาจไม่มีทางได้พบกันเลยตลอดหลายพันปีในวัฏสงสาร ผมจะยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่าย ลองนึกภาพว่ามีคนสองคนยืนอยู่ริมแม่น้ำใหญ่ ทั้งคู่ต่างโยนเรือไม้ของตนลงในแม่น้ำพร้อมกัน แต่เรือหนึ่งถูกกระแสน้ำพัดขึ้นเหนือ อีกเรือล่องใต้ แม้จะโยนพร้อมกัน แม้จะปรารถนาจะลอยไปพร้อมกัน แต่เมื่อแรงกระแสน้ำต่างกันทิศทางย่อมต่างกัน นั่นคืออุปมาเปรียบเทียบของกรรม แม้เราจะรักกันเพียงใดหากกรรมไม่สัมพันธ์กันในปัจจุบัน ก็อาจไม่มีทางได้อยู่ในภพเดียวกัน กรรมร่วมคือกุญแจแห่งการกลับมาพบกัน ในบางกรณีพระพุทธศาสนายืนยันว่า หากบุคคลมีกรรมร่วมกันอย่างแนบแน่น ก็มีโอกาสจะได้พบกันอีก ตัวอย่างเช่น สามีภรรยาที่ใช้ชีวิตร่วมกันด้วยความรัก ความเข้าใจ และสร้างบุญร่วมกันอย่างต่อเนื่อง พ่อแม่ลูกที่มีความผูกพันด้วยใจบริสุทธิ์ และมีศีลธรรมร่วมกัน เพื่อนหรือญาติที่ร่วมกันทำบุญ ทำความดี พูดจาไพเราะ ปรารถนาดีต่อกันเสมอ กรรมที่คล้ายกันจะดึงดูดให้วิญญาณเหล่านั้นกลับมาใกล้กันอีก อาจมาในรูปแบบเดิม หรืออาจสลับบทบาท เช่น พ่อกลับมาเกิดเป็นลูก แม่กลับมาเป็นหลาน เพื่อนกลายเป็นคู่ชีวิต แต่ก็ไม่มีใครยืนยันได้ว่าต้องเป็นเช่นนั้น เพราะสิ่งที่กำหนดภพหน้าคือกรรมทั้งหมด ไม่ใช่เพียงกรรมเดียว หรือความรู้สึกเพียงช่วงหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงตรัสเกี่ยวกับการกลับมาพบกันอีกว่า แม้จะเคยเป็นญาติกันมาก่อนหากกรรมปัจจุบันไม่สัมพันธ์กัน ก็ย่อมไม่ได้กลับมาเกี่ยวข้องกันอีก นั่นแสดงให้เห็นว่า การพบกันอีกหลังความตายไม่ใช่ความแน่นอน และความผูกพันในอดีต แม้จะงดงามเพียงใด ก็ไม่สามารถเอาชนะกฎแห่งกรรมได้ จุดสำคัญที่ผมต้องการให้ทุกท่านเข้าใจคือ ความรักและความผูกพันเป็นเรื่องของใจในปัจจุบัน แต่ไม่ใช่ตัวกำหนดภพภูมิหลังตาย การเกิดใหม่ขึ้นกับกรรมไม่ใช่ความปรารถนา การกลับมาพบกันอีกได้ ต้องมีกรรมร่วมกัน ที่สัมพันธ์กันในทิศทางเดียวกัน ไม่มีใครการันตีได้ว่า เราจะได้พบกันอีกในภพหน้า เว้นแต่จะร่วมสร้างกรรมดีต่อกันตั้งแต่ในภพนี้ 3. การได้พบกันอีกเป็นไปได้ แต่ไม่ควรยึดติด เมื่อเรารู้แล้วว่าการกลับมาพบกันอีกหลังความตายเป็นไปได้ หากมีกรรมร่วมกัน และเป็นไปตามแรงกรรมที่พาไปสู่ภพภูมิใกล้เคียงกัน ก็อาจเกิดความหวังขึ้นในใจว่า ถ้าเช่นนั้นฉันก็อยากสร้างกรรมดีรวมกับเขา เพื่อจะได้พบกันอีกแน่นอน แต่ในความจริงแล้ว พระพุทธเจ้ากลับทรงสอนอย่างลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นว่า แม้ว่าเราจะสามารถพบกันอีกได้ก็ไม่ควรยึดติด เพราะความยึดมั่น คือจุดเริ่มต้นของทุกข์ทั้งปวง ความยึดมั่นในความรัก คือบ่อเกิดของความทุกข์ ในพระพุทธศาสนา ตัณหาความอยากความยึดติด คือรากของทุกข์ทั้งมวล ความรักที่ไม่เข้าใจธรรมชาติของความไม่เที่ยง มักจบลงที่ความเจ็บปวดความโหยหา หรือแม้กระทั่งความเสียใจตลอดชีวิต ที่ใดมีความยึดมั่น ที่นั่นมีความทุกข์ ความทุกข์จากการจากพรากคนรักไม่ใช่เพราะความตายพรากเรา แต่เป็นเพราะใจของเรายังยึดอยู่กับเขา ถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย ลองนึกภาพเด็กคนหนึ่งกำลังถือเชือกลูกโป่ง เขารักมันมากไม่อยากให้หลุดมือไป แต่วันหนึ่งลมพัดแรงลูกโป่งหลุดลอยขึ้นฟ้า เด็กคนนั้นร้องให้เสียใจไม่หยุด ถามว่าลูกโป่งจากไปเพราะอะไร เพราะลมพัดหรือเพราะเขายึดมันไว้ ถ้าเขาปล่อยมันไปด้วยใจที่เข้าใจว่ามันจะลอยขึ้นฟ้าอยู่แล้ว เขาจะไม่มีวันเจ็บปวด เช่นเดียวกันความตายของคนที่เรารักไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ แต่ความทุกข์ใจของเรานั้นเราเป็นคนสร้างเองจากความยึด ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปในทุกภพ แม้เราจะได้พบกันอีกในภพหน้า แต่ก็ไม่มีสิ่งใดยืนยันได้ว่า ความสัมพันธ์จะยังเหมือนเดิม พ่อแม่ในชาตินี้อาจกลับมาเกิดเป็นลูกของเรา คู่ชีวิตอาจกลับมาเป็นญาติหรือมิตร ลูกหลานอาจมาในบทบาทอื่นที่เราคาดไม่ถึง ความสัมพันธ์ไม่มีความแน่นอน และสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือเราจะต้องพลัดพรากอีกครั้ง ดังนั้นหากเราหวังเพียงจะได้พบกันอีก เราก็จะต้องทุกข์จากการต้องจากกันอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จบ หลายคนเข้าใจว่า การมีกรรมร่วมกันคือความโชคดี แต่ในอีกด้านหนึ่งกรรมร่วมอาจเป็นพันธกรรม ที่ผูกมัดให้เรากลับมาเจอกัน ไม่ใช่ด้วยความรัก แต่ด้วยความเป็นหนี้กรรม ความเจ็บปวดหรือการเบียดเบียนกันในอดีต เช่นคู่ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันมาก อาจกลับมาเกิดเป็นพี่น้องที่ยังขัดแย้งกัน คนที่เคยฆ่ากัน อาจกลับมาเป็นศัตรูที่ตามราวีกันในอีกภพ ความรักที่ไม่บริสุทธิ์ อาจกลายเป็นความผูกมัดที่สร้างทุกข์ในภายหลัง ดังนั้นการเจอกันอีก ไม่ได้แปลว่าดีหรือสุขเสมอไป แต่ดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับว่าเราได้พัฒนาจิตใจให้เข้าใจและหลุดพ้นจากความยึดหรือยัง พระพุทธเจ้าเตือนเราเรื่องการยึดติดไว้ว่า บุคคลผู้ยังข้องอยู่ในความรัก ย่อมมีความเศร้าโศก ย่อมมีความทุกข์ เพราะฉะนั้น พระองค์จึงทรงสอนให้เปลี่ยนจากความยึดมั่น มาเป็นความเมตตา เมตตาแท้จริงไม่ใช่ยึดไว้ แต่คือปรารถนาให้พ้นทุกข์ หากเรารักใครสักคนอย่างแท้จริง ความปรารถนาของเราควรจะเป็นให้เขาพ้นจากความทุกข์ ให้เขาหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ให้เขาได้พบแสงแห่งธรรมและสงบเย็น ไม่ใช่เพียงขอให้ได้อยู่ด้วยกันอีก เพราะนั่นคือความอยากที่ผูกมัดทั้งเขาและเราไว้ในวัฏสงสาร 4. สิ่งที่เชื่อมโยงเรากับคนที่รักได้จริงคือบุญและเมตตา แม้พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราละความยึดติดจากความรัก ความผูกพัน และความคาดหวังว่าจะได้พบกันอีกในภพหน้า แต่ไม่ได้หมายความว่าความรักจะกลายเป็นสิ่งไร้ความหมาย หรือว่าเราต้องตัดใจไม่เหลียวแลใครเลย ในทางตรงกันข้าม พระองค์ทรงย้ำถึงสิ่งหนึ่งที่มีพลังเหนือความรักที่ยึดมั่น สิ่งที่ไม่เป็นเชื้อของทุกข์แต่กลับเป็นสะพานที่เชื่อมจิตใจถึงกันได้จริงๆ นั่นคือบุญและเมตตา บุญคือคลื่นพลังที่ส่งถึงกันได้แม้ต่างภพ คำว่าบุญในพุทธศาสนา ไม่ได้หมายถึงแค่การทำทานใส่บาตรหรือไปวัด แต่คือพลังงานแห่งความดีที่เราทำด้วยจิตบริสุทธิ์ และเจตนาอันงดงาม เมื่อเราทำบุญด้วยความตั้งใจบริสุทธิ์ จิตใจจะสว่างขึ้น เบาสบายขึ้น และสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือบุญนี้สามารถส่งต่อได้ แม้ถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การอุทิศบุญคือสายใยที่เบากว่าอารมณ์ แต่แน่นกว่าเงื่อนไข ในการทำบุญทุกครั้ง เราสามารถกรวดน้ำหรือแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ที่จากไป แม้เขาจะอยู่ในภพใดภูมิใด ถ้าเขามีจิตเปิดรับ หรืออยู่ในภูมิที่ยังสามารถรับรู้ได้ เช่นเปรตหรือภพมนุษย์บางกรณี เขาจะได้รับบุญที่เราส่งไป และมีความสุขขึ้นตามส่วน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วย่อมอนุโมทนาบุญที่เราทำให้ หากเขายังไม่พ้นจากภพเปรตหรือภพที่รับรู้ได้ นั่นหมายความว่า จิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา และการกระทำที่บริสุทธิ์ สามารถเชื่อมถึงกันได้ โดยไม่ต้องยึดติด ไม่ต้องร่ำไห้ ไม่ต้องพร่ำวอน แต่ส่งถึงกันได้ผ่านธรรมะที่แท้จริง เมตตาสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันถูกทำลาย หากความรักที่เต็มไปด้วยการยึดมั่นทำให้เกิดทุกข์ ความเมตตาคือรูปแบบของความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข โดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่ยึดครอง ไม่คาดหวังว่าเขาต้องรักตอบ หรือแม้แต่ต้องกลับมาหาเรา ในพระไตรปิฎกมีคำกล่าวไว้ว่า ผู้มีเมตตาจิตย่อมไม่มีเวรกับใคร ย่อมอยู่เป็นสุขในโลกนี้และโลกหน้า นั่นแปลว่าการฝึกเมตตาในใจของเราไม่เพียงเป็นการปล่อยวาง แต่เป็นการสร้างพลังบวกให้กับตัวเราเองและโลกทั้งใบ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายก็คือแสงไฟในความมืด สมมุติว่าเราอยู่ในห้องที่มืดมิด และมีคนที่เรารักอยู่ห้องข้างๆ เราร้องให้ฟูมฟายเรียกหาเขา แต่เสียงไม่อาจทะลุกำแพงไปได้ แต่ถ้าเราจุดเทียน แสงเทียนนี้จะสว่างขึ้น และทะลุกำแพงผ่านช่องเล็กๆไปถึงเขาได้ การร้องให้คือความยึดมั่น การจุดเทียนคือการทำบุญและแผ่เมตตา แสงแห่งบุญและเมตตาไปได้ไกลกว่าเสียงของอารมณ์ การแผ่เมตตาและอุทิศบุญทำอย่างไร ไม่ยากเลยสิ่งที่ทำได้ทันทีคือทำบุญด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ ไม่จำเป็นต้องไปวัดใหญ่โตแค่ตั้งใจถวายทานช่วยคน แบ่งปันด้วยจิตเมตตา กล่าวอุทิศบุญหลังทำบุญ ใช้คำง่ายๆ เช่นขอบุญนี้จงถึงแก่คุณพ่อคุณแม่ คนที่ข้าพเจ้ารัก ซึ่งได้ล่วงลับไปแล้ว หากท่านอยู่ในที่ที่รับรู้ได้ขอจงได้รับบุญนี้ และแผ่เมตตาทุกวันก่อนนอนหรือหลังสวดมนต์ ตั้งใจให้อภัยทุกคน อธิษฐานว่าขอให้คนที่ข้าพเจ้ารัก จงมีความสุขปราศจากทุกข์ มีปัญญาและความสงบ แม้เขาจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่จิตของเราที่ส่งออกไปนั้นมีพลังอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะหากทำเป็นประจำ จิตของเราก็จะเบาขึ้น สงบขึ้น และเชื่อมโยงถึงผู้ที่เรารักได้อย่างแท้จริง บุญคือพลังงานแห่งความดีที่ส่งถึงผู้ที่ล่วงลับได้ หากเขายังมีจิตเปิดรับ เมตตาคือรูปแบบความรักที่บริสุทธิ์ไม่เป็นทุกข์ไม่ยึดติด การร้องไห้หรืออ้อนวอน ไม่ช่วยอะไรได้เท่ากับการสร้างบุญและแผ่เมตตา ความรักที่แท้คือการปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ ไม่ใช่การดึงเขากลับมาอยู่กับเรา 5. ทางออกที่แท้จริง ไม่ใช่หวังจะได้พบอีก แต่คือการพ้นทุกข์ร่วมกัน จนถึงตอนนี้เราได้เดินทางผ่านความเข้าใจว่า การเวียนว่ายตายเกิดมีจริง การพบกันอีกมีได้ด้วยกรรมร่วม แต่ก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในความหวังนั้น และสิ่งที่เชื่อมโยงเราได้จริงคือบุญและเมตตา แต่คำถามสำคัญที่สุดที่พระพุทธเจ้าอยากให้เราตั้งไว้ในใจ ไม่ใช่แค่เราจะได้พบกันอีกไหม แต่คือเราจะพ้นจากการต้องพลัดพรากซ้ำไปซ้ำมาได้อย่างไร วัฏสงสารวงล้อที่ไม่มีวันหยุดเวียน วัฏสงสารคือวงจรแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย ที่เราหมุนเวียนอยู่ในนั้นมาตลอดชาติภพนับไม่ถ้วน ทุกครั้งที่ได้พบกัน เราก็ต้องพลัดพรากจากกันอีกในวันหนึ่ง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ครั้งแล้วครั้งเล่า การได้พบกันในโลกนี้ ก็เหมือนสายน้ำสองสายที่ไหลผ่านกันชั่วครู่ แล้วแยกจากกันไปตลอดกาล แม้จะได้กลับมาพบกันอีก ก็ต้องพลัดพรากอีก วนซ้ำวนซ้ำเหมือนดอกไม้ที่ผลิบานแล้วร่วงโรย ทางออกเดียวจากการพลัดพรากคือการพ้นจากวัฏฏะ พระพุทธเจ้าทรงบอกอย่างชัดเจนว่า การเวียนว่ายไม่ใช่สิ่งที่ควรยินดี แม้เราจะได้เกิดใหม่ในที่ดี แม้จะได้พบคนรักอีกครั้ง แต่ตราบใดที่ยังเกิดอยู่ ก็ยังต้องเจ็บ ต้องตาย ต้องพลัดพรากอยู่ร่ำไป อันความเกิดทั้งหลาย นำทุกข์มาให้ทุกคราว เพราะสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ดังนั้นเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา ไม่ใช่การเวียนกลับมาอีก แต่คือการหลุดพ้น คือการหลุดจากวัฏสงสาร คือการไม่ต้องเกิดอีก คือการไม่ต้องจากอีก คือการเข้าสู่นิพพาน ภาวะแห่งความไม่เกิดไม่ดับ มรรคมีองค์8คือเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้แล้วว่า หนทางสู่ความพ้นทุกข์ ไม่ต้องเดา ไม่ต้องหวัง ไม่ต้องเชื่อเพียงอย่างเดียวแต่ทำได้จริง นั่นคืออริยมรรคมีองค์8ได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้อง รู้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรม 2. สัมมาสังกัปปะ คิดถูกต้อง ไม่เบียดเบียน ไม่โลภ ไม่พยาบาท 3. สัมมาวาจา พูดดี ไม่โกหก ไม่เสียดสี ไม่พูดหยาบ 4. สัมมากัมมันตะ ทำดี มีศีล ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพโดยไม่ผิดศีล 6. สัมมาวายามะ เพียรละความชั่ว เพียรทำความดี 7. สัมมาสติ มีสติรู้กาย รู้ใจในทุกขณะ 8. สัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นเจริญจิตภาวนา ให้จิตสงบและเห็นแจ้ง หนทางนี้ไม่ได้ให้แค่ความสงบภายนอก แต่เป็นการฝึกจิตให้พร้อมต่อความจริงของชีวิต ไม่ยึด ไม่เกลียด ไม่กลัว และสุดท้ายพ้นจากทุกข์ การพ้นทุกข์คือของขวัญสูงสุดที่ให้แก่กันได้ ในเมื่อเรารักกันเราหวังดีต่อกัน แทนที่จะอธิษฐานให้ได้พบกันอีกในวัฏสงสารนี้ จะไม่ดีกว่าหรือถ้าเราร่วมกันเดินออกจากวัฏสงสารนี้ไปพร้อมกัน เพราะการเกิดใหม่ แม้จะได้พบกันอีก ก็ต้องตายจากกันอีก แต่การพ้นทุกข์จะทำให้เราทั้งสอง ไม่ต้องเวียนกลับมาทนทุกข์นี้อีกเลย พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าญาติมิตรทั้งหลาย ไม่อาจเป็นที่พึ่งให้พ้นทุกข์ได้ บุคคลพึ่งตนเองด้วยการฝึกตนด้วยธรรม จึงเป็นหนทางที่ปลอดภัยที่สุด การพึ่งกันที่แท้จริงไม่ใช่พึ่งให้อยู่ด้วยกันนานที่สุด แต่คือการพากันเดินสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ก็เหมือนกับการเดินออกจากเขาวงกต ชีวิตในวัฏสงสาร เปรียบเหมือนเขาวงกตใหญ่โต เราวิ่งหาใครบางคนหวังว่าจะได้เจอกันตรงมุมหนึ่ง แต่พอเจอได้ไม่นาน เขาก็วิ่งหลงไปทางอื่นอีก จะดีกว่าไหม ถ้าเราหยุดวิ่งตามกัน แล้วเดินหาทางออกจากเขาวงกตนี้ด้วยกัน แม้เราจะจับมือกันไม่ได้นาน แต่ถ้าเราร่วมกันหาทางออก เมื่อหลุดพ้นจะไม่มีวันต้องพลัดพรากกันอีกเลย มาถึงบทสรุปส่งท้าย ตายแล้วเราจะได้เจอคนรักพ่อแม่ญาติพี่น้องอีกไหม คำถามนี้แม้จะดูเรียบง่าย แต่กลับสะท้อนความลึกในจิตใจของมนุษย์ทุกคน เราทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อผูกพัน เพื่อรักและเพื่อต้องจาก และเมื่อคนที่เรารักจากไป หัวใจของเราก็อดไม่ได้ที่จะเฝ้าถามว่า เราจะได้เจอกันอีกไหม พระพุทธเจ้าทรงให้คำตอบไว้อย่างไม่ลุ่มหลงหวังและไม่ตัดเยื่อใย คำตอบของพระองค์ไม่ใช่เพื่อปลอบใจ แต่เพื่อเปิดดวงตาแห่งปัญญาให้เราเห็นธรรมชาติของชีวิตตามความเป็นจริง ความจริงอันประณีตที่เราได้เรียนรู้จากพระองค์ คือความตายไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเปลี่ยนภพไปตามกรรม ความรักและความผูกพันเป็นสิ่งงดงามในใจ แต่ไม่อาจกำหนดภพหน้าได้ การกลับมาพบกันอีกเป็นไปได้หากมีกรรมร่วม แต่ไม่ควรยึดติด สิ่งที่เชื่อมโยงถึงกันได้จริง คือบุญและเมตตาที่ส่งถึงกันด้วยจิตบริสุทธิ์ ทางออกที่แท้ไม่ใช่การเวียนกลับมาหากัน แต่คือการพากันพ้นทุกข์ หากคุณกำลังคิดถึงใครสักคนที่ล่วงลับไป จงอย่าร้องให้ถามว่าเมื่อไรเราจะได้พบกันอีก แต่จงถามตัวเองว่า วันนี้ฉันได้ทำบุญเพื่อส่งถึงเขาหรือยัง วันนี้ฉันได้ฝึกใจให้ปล่อยวางบ้างหรือยัง วันนี้ฉันได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติสมกับที่ยังอยู่หรือไม่ หากคุณยังอยู่กับคนที่คุณรัก อย่าประมาทในเวลา อย่าผัดวันบอกรัก อย่ารอให้ถึงวันสุดท้ายเพื่อจะเสียใจ เพราะความจริงคือ วันสุดท้ายอาจไม่บอกล่วงหน้า แต่สิ่งที่คุณทำในวันนี้จะส่งผลถึงกันไปข้ามภพชาติ หากคุณอยากพบกันอีกในภพหน้า จงอย่าหวังด้วยคำอธิษฐานเพียงอย่างเดียว จงร่วมสร้างกรรมดี ร่วมฝึกจิต ร่วมรักษาศีล ให้ชีวิตของคุณทั้งคู่มีพลังแห่งบุญเหนี่ยวรั้งไปในทิศทางเดียวกัน แต่ยิ่งไปกว่านั้น หากคุณรักเขาจริง จงภาวนาให้เขาหลุดพ้น แม้คุณจะไม่ได้เจอกันอีกเลยก็ตาม เพราะนั่นคือรักแท้ในสายตาของพระพุทธเจ้า สาธุ